โอ้ baby ฉันรักเธอเท่านั้น ใต้แสงจันทร์มีเพียงเราสอง นั่งมองแสงดาวที่พรางพราวบนฟ้าไกลไปด้วยกัน เปรียบดังความฝันในเวลานี้ มีฉันมีเธออยู่แนบชิดกายด้วยสายตาและสัมผัสด้วยรักที่เรามีให้กัน โอ้ฉันจะจูบเธอ
สวัสดีครับ คลิปนี้มาแนะนำจังหวะการเล่นมือขวานะครับ คล้ายๆการตบนะครับ เป็นจังหวะเรียกได้ว่าดีดและตบไปพร้อมกัน นะครับ ก็เป็นจังหวะที่นิยมในสมัยนี้ แต่จังหวะนี้ใช้กับทุกเพลงไม่ได้นะครับ เราจะต้องลองก่อนนะครับว่ามันเหมาะกับเพลงนั้นหรือเปล่านะครับ อย่างเพลงต้นคลิปผมเล่นเพลงจูบ โอเค จังหวะนี้เล่นได้ baby
รักเธอเท่านั้น ใต้แสง
ต้องทดลองก่อนนะครับสำหรับจังหวะนี้มือขวานะครับจะเป็นการดีดและตบไปพร้อมกันนะ จังหวะที่เราจะมาเล่นเนี่ยเป็น pattern คล้ายๆในจังหวะตบที่เราเคยฝึกกันเลยนะครับ นะมือซ้ายคอร์ด G แล้วกัน มันจะเป็นเบสเกี่ยวนะถ้าใครเคยเรียนจังหวะตบไปแล้วเบสเกี่ยว ตบ นะตบเราก็ใช้ตรงนี้ ในการตบ นะครับผมเคยทำคลิปสั้นๆไปประมาณนาทีหนึ่ง เบสเกี่ยวตบเกี่ยวเกี่ยวตบเบสเกี่ยวตบเกี่ยวเกี่ยวตบนะครับประมาณนี้นะโอเคตะกี้มันเยอะเกินไปคราวนี้เรามาทำสั้นๆเนี่ยมือขวาเนี่ยเราจะเปลี่ยนจากจังหวะที่เราตบเนี่ยเป็นตบแล้วพร้อมดีดนะครับตรงตบแล้วดีดเนี่ย นิ้วโป้งเนี่ยด้านบนเนี่ยเราจะตบ จนเสียงที่มันแชะออกมาเนี่ยเป็นเสียงสายกับ โดน fret นะครับเหมือนกับตรงนี้เลย ที่มันมีเสียงแชะมาได้เนี่ยเป็นเพราะสายโดน fret ตรงนี้แต่ว่าพอใช้นิ้วโป้งเนี่ยมันจะ เห็นไหมโดนแค่ประมาณ3เส้นบนนะครับโฟกัสที่ประมาณเส้น5เส้น6ก็ได้และมือด้านล่างเนี่ยครับนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางตรงไหนก็ได้ให้ลองหาจุดที่ตัวเองสบายเนี่ย ในการดีด นะผมมือบอกไว้ก่อน เพราะฉะนั้น sound ที่ออกมาจากเสียงบอดๆเนี่ยจะต้องเป็น เนี่ยมันจะมีแชะแล้วก็ ตบไปพร้อมกัน นะครับมือขวาเนี่ยไม่ต้องดีดแรงมากนะครับโดยไอ้3นิ้วที่เหลือเนี่ยหรือ1นิ้วนะจะเป็นนิ้วชี้นิ้วเดียวก็ได้ที่คุณดีดไปด้านล่างไม่ต้องแรงมากในช่วงแรกมันจะควบคุมได้ยาก นะมือจะเหมือนการแปะแปะแปะอย่างนี้นะครับจากจังหวะตบที่เราเคาะเคาะเคาะไม่เหมือนการตีคอร์ดอย่างนี้มันจะ แปะแปะแปะนะครับเหมือน ตัวนิ้วจะเป็นตัวที่กระจายออกนะกระจายการทำงาน นะสังเกตข้อมือผมจะไม่มีการแบบเคาะเข้าไปเลย นะครับลองคอร์ด G นะครับแน่นอนเสียงเบสมันจะหายมันต้องหายไปมันเป็นเสียงแชะนะที่ผมบอกให้ดีดเบา ลงหน่อยเนี่ยเพราะว่าเนี่ย เสียงแชะมันจะอาจจะหายไปเพราะว่าสามสายล่างมันดังเกิน นะครับนะในช่วงแรกถ้าเกิดใครยังทำตรงนี้แล้วมันเสียงไม่ค่อยแฉะไม่ค่อยดังเนี่ยให้ขยับมาใกล้ๆตรง fingerboard นะครับสีดำๆเนี่ยตรงนี้ จะช่วยให้แฉะได้ง่ายขึ้นแต่ว่าก็มีโอกาสที่นิ้วโป้งไปก็โดน fingerboard กระแทกเจ็บด้วยนะครับ นะคราวนี้ถ้าใครพอทำได้แล้วลองมาใส่เป็นจังหวะคอร์ด G นะครับ มันจะเป็นเบสเกี่ยวเหมือนจังหวะตบเลยเบสเกี่ยวแล้วพอตบ ก็เป็นการดีดและตบอย่างที่ผมสอนไป นะ ลองเล่นพร้อมกันเราจะเล่นเบสเกี่ยวตบ3 4เบสเกี่ยวตบ3 4อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะพร้อมแล้วจับกีต้าร์มาตั้งสายยังตั้งสายก่อนนะ1 2 3 4เบสเกี่ยวตบ3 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 4นะครับนะสำหรับบางคนผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอย่างเงี้ยเร็วไปนะครับผมให้ทรมานก่อนนะครับอ่ะคราวนี้ช้าลง1 2 3ดูก่อนนะ4เบสเกี่ยวตบ3 4เบสเกี่ยวตบ3 4เบสเกี่ยวตบ3 4เบาๆเบสเกี่ยวตบ3 4เบสเกี่ยวตบทำตามมาเลย4เบสเกี่ยวตบ3 4เบสเกี่ยวตบ3 4เบสเกี่ยวตบ3 4ฟังเสียงตัวเองเล่นจึงจึง3 4เล่น เบสเกี่ยวตบ3 4เบสเกี่ยวตบ3 4เบสเกี่ยวตบ3 4ใครไม่ไหวก็พักนะครับนะ แล้วค่อยวนมาดูใหม่ได้3เล่นครับเบสเกี่ยวตบ3 4เบสเกี่ยวตบ เบสเกี่ยวตบ เป็นไงครับยากไหมครับสำหรับผมยากนะครับนะคือในช่วงแรกเนี่ยเราไม่เคยสั่งให้มือเราแบบ ทำอย่างนี้แน่นอนมันก็เหมือนการตีคอร์ดวันแรกหรือจังหวะ ฝึกจังหวะตบวันแรกเหมือนกันนะครับอยู่ดีๆ มาทำแบบนี้เลยนะเรามาเรียนจบกันในคลิปเนี่ยก็ใช่ว่าแบบจะทำได้ทันทีเนาะอย่าลืมการเล่นกีตาร์มันใช้เวลานะครับผมนะและเราตั้งสมาธิกับการฝึกนะครับมีสติกับการฝึกค่อยๆนะครับผมไม่ต้องห่วงมันจะทำได้ในวันหนึ่งช้าเร็วแล้วแต่คนนะครับนะคราวนี้ลองเพิ่มจังหวะหน่อยให้ครบสักหนึ่งห้องเบสเกี่ยวตบเกี่ยว ตบ เบสเกี่ยวตบเกี่ยว ตบ เบสเกี่ยวตบเกี่ยว ตบนะครับเบสเกี่ยวตบนะครับอันนี้เรารู้อยู่แล้ว เกี่ยวเกี่ยวเนี่ยจะเป็นเส้นเดียวเกี่ยวตบเกี่ยวเกี่ยว หรือ3เส้นก็ได้นะครับนะแต่โดยส่วนใหญ่ผมจะเล่น3เส้นเกี่ยวแล้วจังหวะสุดท้ายเป็นตบ นะเบสเกี่ยวตบเกี่ยว ตบ ไอช่วงแรกจะเร็วเบสเกี่ยวตบ นะครับจังหวะจะเป็นแบบนี้ผมเอาคอร์ด G แล้วก็ C add 9 แล้วกัน เบสเกี่ยวตบเกี่ยวตบเบสเกี่ยวตบเกี่ยว ตบ นะเราเล่นพร้อมกันช้าๆนะครับผมใครที่ไม่ได้นะครับพยายามประคองตัวเองนะครับเราค่อยพักแล้วเริ่มใหม่นะครับนะเน้นในการประคองตัวเองไปให้ได้นะครับไปช้าๆผมจะเล่นช้าประมาณไหนประมาณนี้นะครับดูก่อน เบสเกี่ยวตบเกี่ยว ตบ เบสเกี่ยวตบเกี่ยว ตบ 1เริ่มเลย3 4เบสเกี่ยวตบเกี่ยว ตบ เบสเกี่ยวตบเกี่ยว ตบเบสเกี่ยวตบเกี่ยว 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 ตบ เบสเกี่ยวตบเกี่ยว ตบเบสเกี่ยวตบเกี่ยว ตบทำเบสเกี่ยวตบเกี่ยว นะครับโอเคครับนะก็จังหวะนี้เป็นจังหวะที่ควรฝึกไว้เลยนะครับเพราะว่าเพลงในสมัยนี้ก็เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ไม่ใช่นำไปใช้เลยนะต้องประยุกต์ใช้ต้องเลือกเพลงก่อนต้องทดลองกับเพลงก่อนนะว่าเฮ้ยมันเข้าหรือเปล่านะครับนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับผมกดติดตามกันไปนานๆนะครับผมนะคอมเมนต์กันไว้ด้านล่างพูดคุยอะไรกันได้ถ้าผมมีเวลาผมจะมาตอบทุกๆท่านนะครับผมนะและก็ฝากด้วยนะครับตอนนี้ผมมีคอร์สออนไลน์แล้วนะครับนะก็ไปถามกันได้ที่ Facebook เนาะ สวัสดีครับ